สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้มีเมนูต้มแซ่บตีนไก่นะ สีสันไม่ได้แต่รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็หมูย่าง เห็นน้องจ๋อมแจ๋มเอาหมูออกมาก็เลยย่างให้เพื่อนกินนะคะ นี่เลย ผัดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผัดมะม่วงของครูติ๋วแล้วกัน แต่อร่อยนะคะ ใส่พริกแกง ว้าว ข้าวสวยร้อนๆ นี่เวฟข้าวไม่เยอะ มาทานข้าวกันนะคะ จะชิมอะไรก่อนดี อ่ะ ขอเป็นหมูแล้วกันนะคะทุกคน เอาน้ำจิ้มมาจิ้มอ่ะ อร่อย มาต่อยอดมาเนี่ย ผัดคล้ายๆผัดฉ่าแต่ว่าแบบ <laughs> เครื่องไม่ครบนะคะ แล้วก็อร่อย ชิมเมนูนี้บ้าง ซดน้ำนะคะ อันนี้เด็ด จีดมาก ค่ะ นี่เลย น้ำข้นมาก อร่อยนะคะ อร่อยทุกเมนู อากาศข้างนอกเย็นมากนะคะทุกคน คือแบบ เปิดประตูออกไปนี่เย็นฉ่ำเลย ถ้าอยู่ในบ้านพอดีนะคะ เพราะว่าบ้านครูติ๋วจะอบอุ่นนะคะ หน้าร้อนก็จะร้อนมาก หน้าหนาวก็จะอบอุ่นนะคะ ก็เป็นอุณหภูมิที่พอดีนะคะ อร่อย ทุกคนอร่อยมาก มากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วมาทักทายครูติ๋วหน่อยเด้อ มาดูคลิปให้ครูติ๋วหน่อยนะคะ กดไลค์ให้ครูติ๋วหน่อยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูติ๋วหน่อยเด้อ บางทีก็จะเงียบๆไป เพราะว่าแบบบางทีก็เหนื่อยมากนะคะ คือแบบทำงานเยอะไปนั่นไปนี่แล้วก็แบบมีหน้าที่หลายอย่าง มีความรับผิดชอบเยอะนะคะ ก็เลยแบบต้องเหนื่อยนิดนึง จ๋อมแจ๋มมากินข้าวจ้า อร่อยนะคะ อันนี้ก็อร่อย ซดน้ำร้อนๆเข้ากับบรรยากาศหนาวๆ จะไม่ต้องไปตากลมนะคะ <laughs> กินมาแซ่บ ครูติ๋วไม่ชอบลมนะทุกคน <laughs> ถ้าแบบมันลมเยอะๆแล้วแบบ ครูติ๋วไม่ชอบอากาศหนาวมาก ถ้ามันลมมากๆแล้วมันก็แบบ กินข้าวไม่อร่อยนะคะ <laughs> มันต้องแบบพอดี อุณหภูมิปกตินะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าแบบชอบทานข้าวที่บ้านนะคะ <laughs> แล้วก็ ทำกับข้าวก็อร่อยทุกอย่างนะ <laughs> เพราะว่าแบบรสชาติตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ